ชมครับเป็นนางงามไม่ได้สวยและก็งามเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในการนี้นะคะคณะของ Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบเก้า นำทีมโดยผู้ครองตำแหน่งน้องเนิร์สนะคะ ตามด้วยรองอันดับหนึ่งน้องแบงค์และรองอันดับสองน้องพีช นอกจากนั้นยังมี Miss Social Awards น้องอูได้ร่วมเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ และก็จังหวัดลำปางเพื่อร่วมบริจาคเจลฆ่าเชื้อและก็หน้ากากอนามัยให้กับ ทางโรงพยาบาลและก็ที่ทางส่วนของการปกครองท้องถิ่นในจังหวัดลำปางด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะนำทีมโดยคุณนิกกี้จิรโชติแก้วเสถียรผู้อำนวยการกองประกวด Miss Mimosa Queen Thailand ก็ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ รวมทั้งคณะทีมงานอีกหลายๆท่าน และในในในการครั้งนี้นะคะชนะล้านนาเพจต่างก็ดีก็ได้ร่วมมีโอกาสได้เดินทางมาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ก็ต้องขอกราบขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน รวมทั้งผู้สนับสนุนทุกคนที่ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ และก็ในการร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังน้องเนิร์สสาวๆ จะให้กำลังใจสำหรับวิกฤตโควิดสิบเก้า
ค่ะสวัสดีค่ะพวกเรานะคะทีม Miss Mimosa Queen Thailand สองพันสิบเก้า
อย่างไร ล องไปฟังกันค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะเราก็ในนามนะคะ องค์กร Miss Mimosa Queen Thailand นะคะ มาบริจาคของนะคะที่ศาลากลางจังหวัดลำปางนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวลำปางฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ และยังไงนะคะนั้นขอฝากทุกคนนะคะทางบ้านที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ